ซ่อยข่อยแหน่
ปาด นกเข้าวาลินคือตัวใหญ่แต่
มันไล่คืนของข่อย
มันไล่คืนขม
ตำรวจจับเจ้าหน้าที่ให้แน่
เดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็นๆ ไม่หยังก่อเจ้าว่าหยังก่อ เจ้าว่าหยังก่อ
มาเด้อขวัญเอ้ยมากินตับกินปอดกู
เจ้าเป็นหยัง
เพราะว่ามันไหลคืนขมข่อย
ผู้บ่าวไล่คืนขม
จนว่าข่อยเยี่ยวแตก
มี ห้อยเงียวเขาว่ามันทางขี่กระเดือน ผู้บ่าวบ้านไหนล่ะ
ว่าเล่นนี่ละ
ผู้บ่าววาลิน
จ้า ขนาดข่อยมาตาสีมาหาพ่อมันยังมาเรียก